สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้า แนวทางของวันจันทร์ที่ สิบแปด เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามีแต่เลขแปดอย่างเดียวเลยวันเดือนปี สวยงามกันเลยทีเดียว เดือนสิงหาจ้าวันจันทร์มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของไอ้จอยตามเคยเนาะสำหรับผลของที่ สิบห้า วันศุกร์ที่ผ่านมาจะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียว เด่นตัวเดียวจะให้เด่นสามวิ่งรูดสามจ้าสำหรับผลหกตัวเข้ามา ศูนย์ สาม สี่ หก หก สอง สำหรับแนวทางของเราสรุปให้แบบง่ายๆละกันเนาะเด่นสามวิ่งรูดสามของเรามาจะจับคู่มาล่างชุดหกตัวเนาะศูนย์ สามสะของเรามีสาม ศูนย์จ้ะสำหรับล่างชุดสี่ตัวของเรากับบนก็ถือว่าพลาดไปเนาะโอ้โหเกินไปเนาะ หกบนหกล่างกันเลยทีเดียว ล่างมาสี่หกบนมายังยังมาเบิ่นไหนเนาะหกหกสี่อืมถือว่าพลาดไปเนาะ สำหรับแนวทางสูตรเม็ดเดียวของเรามาแค่ล่างชุด หกตัวเนาะสามศูนย์ สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ลาวพัฒนาลงให้สองสูตรจะสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูดสองตัวจะสำหรับเม็ดเดียวนี่คือให้เด่นตัวเดียววิ่งรูดตัวเดียวเนาะฮะ เปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะสำหรับแนวทางของเฮาจะเพราะว่าลงให้สองสูตรเนาะลาวพัฒนากับสองสูตรฮานอยกับสองสูตรเนาะจ้ะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้รุ่นต่อสูตรเม็ดเดียวให้เด่นเจ็ดจ้ะเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดวันเจ็ดจ้ะตัวเดียวแขนแขนเลยใส่วิ่งใส่รูดของเฮามักเจ็ดสอบเจ็ดวิ่งรูดได้จ้ะถ้าบ่มักเจ็ดบ่ชอบเจ็ดสูตรเดิมสูตรหลักอะ ยังอยู่เนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะถ้ามีตัวมักตัวชอบเนาะ จับคู่ให้ แปดคู่มีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าจ้ะเพราะสำหรับเม็ดเดียวเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดในมื้อนี้แอดจอยมักเจ็ดหกอยู่ มักเจ็ดหกอยู่แต่ว่าบ่ได้จับเจ็ดหก สำหรับ ไซส์ไซส์ตัวประกบคู่เนาะถ้าเกิดว่ามักชอบเอ่อเจ็ดเก้าก็ กับบัวไหวบ่เสียหายเนาะถ้ามักถ้าชอบแต่ถ้าไซส์วิ่งนี่คือบ่ต้องห่วงเนาะ เพราะงวดที่แล้วนี่หกมาหลายตัวเนาะอันนี้คือความมักความชอบส่วนตัวเด้อจ้ะ สำหรับโตเน้นจ้า เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดเมื่อนี้ขอเน้นไป เม็ดเดียวเน้นเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่เจ็ดสามเน้นสี่คู่ โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้ะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็ม บนล่างละกันเนาะขอให้ปังปังทั้งสองสูตรละกันเนาะขอให้ปังปังถูกแนวทางละกันเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้เนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้ะสวัสดีจ้า